ก็สวัสดีด้วยอยู่กับ Ao Oni น่าจะอยู่ part สุดท้ายแล้ว part สามเพราะผมจำได้ อ่ะจากที่ผมบอกไว้ใน part ที่แล้ว เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟัง คือเมื่อก่อนเนี่ยอ่าตอนที่คือตอนที่ Ao Oni มันกำลังแบบมาใหม่ๆเลยนะ โอ้โห มืดเกินไปที่จะลงไปข้างล่าง อันตรายเกินกว่าที่จะปีนลงไป อ่า ตรงนี้ คือตรงเนี้ยถ้าคุณรู้ path คุณสามารถกดได้เลย อ่า ไม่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  แต่ตรงนี้มันมีไม้เก็บไว้ก่อน คือถ้าคุณรู้ path คุณสามารถกดผ่านตรงนี้ได้เลยเว้ย แต่ถ้าคุณไม่มีคุณก็ควรไปทำ quest คืองี้คืองี้ อ่า โอเค ตรงนี้ยังไม่ไปดีกว่า <laughs> ผมรู้สึกไม่ค่อยดีคุณสตาร์ค โอเค เฮ้ย คือตรงเนี้ยมันตัน แต่ถ้าคุณดูดีๆ มันเป็นรอยขาดเห็นปะแหมทำซะแบบเนียนเลย แกะแม่ง เข้าไป เฮ้ย มันมีของเว้ย อ้อเฮีย มันมีบางอย่างกำลังจะมา โอเค <laughs> เออ มันมีใครมาวะ ใครสักคนกำลังมา ถ้าผมกดออกไปนี่ผมแตกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ ออกไปแล้ว What the fuck ม่วงมาเชียว แม่งเอ้ย เจอลูกเต๋า โอเค เนี่ย ก็คือเข้ามาเอาลูกเต๋าก่อนได้เลย แต่ถ้าคือว่าคุณแบบ อ่า ไม่ได้อะไรมากขนาดนั้นอ่ะ ก็ไปเรื่อยๆเลยก็ได้ คนต้องเช็คก่อนอ๋อเหี้ย โอ้โห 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 มึง มึง มึงโผล่มาจากใต้ดินเจ็ดเค how how the fuck โอ้โห ยังตามมาอีก โอ้ยเหี้ย โอ้โห มึงดักข้างหน้าด้วย อะไรวะเนี่ย โอเค รันรอบสอง มาดิ เออ โผล่มา <laughs> ไปแล้ว แม่งเอ้ย อยู่ดีๆ มึงเดินมาหนักข้างหน้า กูแบบ โอ้ย ทำเหี้ยอะไรเนี่ย อืม เอาดิ เอาดิ เอาโผล่ข้างหน้าอีกปะล่ะ โผล่อีกกูโกรธนะ โอเค ไม่โผล่มาละ ให้ตายเหอะ แม่งเมื่อกี้การันตีตายเลยนะเนี่ย คืองี้ อ่า เดี๋ยวผมเล่าเรื่องของผมตอนมมปลายแล้วกันตอน อาร์ โอ นี้แบบมันมาครั้งแรกๆเลย อ่า คือตอนมปลายเนี่ย คือตอนนั้นเราเพิ่งรู้จักกับ อาร์ พี จี Maker ผมก็แบบมีความฝันนิดนึงก็คือแบบ อ่า ตอนที่แบบ เอ๊ะ ได้ ได้รู้จักกับ อาร์ พี จี เฮียก็ทำไมกดไม่ได้อ๋อกดเซตนี่วะ คือได้รู้จักกับ อาร์ พี จี Maker เฮ้ย ก็รู้สึก เฮ้ย ทำไมกูไม่ลองทำเกมนี้ดู ทำไมกูไม่ลองทำเกมดูวะ ก็เลยแบบ เออ อยากจะลองทำเกมดู แต่ว่า ไอ้นั่นอ่ะ มันก็คือแบบเรื่องที่ผมทำไม่ได้ แต่สักวันผมอยากจะทำให้ได้อยู่เหมือนกันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เลยตอนไหน โอเค ตรงนี้ก็คือรหัส สี่สามห้าหนึ่งหกสอง น่าจะเป็นบัน น่าจะเป็นไอ้นี่มั้ง กดล็อกประตู โอเค บันทึกไว้ก่อน คือตอนเนี้ย ไอ้ปุ่มเดียวที่เราเผลอไปกดไว้อะก็คือสวิตช์ สวิตช์ลิเวอร์ก็มีอยู่แค่ตรงเดียวก็คือตรงนี้ อ้าวเฮียไม้ไม่ได้เก็บอ่ะเนี่ย <laughs> อ่า ตรงนี้ก็คือ C สาม อ่าห้า หนึ่ง หก แล้วก็สอง แล้วก็เซฟ <laughs> โอเค แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมทำตอนสมัยเรียนม.ปลาย ก็คือ ตอนนั้น อาร์ โอ นี้มันแบบมันฮิตมาก ผมก็เลยแบบไปเล่น <laughs> ผมตอนนั้นก็เลยแบบเอ่อเรียนในชั่วโมงคอม ก็เลยเอา อาร์ โอ โอ นี้มาเล่นกันใน ในชั่วโมงคอมแม่งเลย <laughs> คือแบบโอ้โห คือผมเล่น อาร์ โอ โอ นี้ในชั่วโมงคอม แล้วไอ้ก็ไอ้โต๊ะที่ผมนั่งอ่ะ ก็ดันเป็นโต๊ะที่อาจารย์เขาใช้แบบโปรเจคเตอร์ด้วย ก็คือเครื่องที่แบบเชื่อมต่อกับโปรเจคเตอร์ ผลที่ได้เลยก็คือผมเล่น อาร์ โอ นี้แบบขึ้นจอละขึ้นจอใหญ่แบบใหญ่เต็มๆเลย แล้วทุกคนก็ได้แบบโอ้เฮียเออใช่ตรงนี้ต้องใช้ไม้ ก็คือแบบทุกคนก็ได้ผมได้ดูผมเล่น อาร์ โอ นี้กันทั้งห้อง นี่ยังไม่รวมคือ อาร์ โอ นี้ก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่ามีอีกเกมหนึ่งคือโอสุ คือน่าจะรู้จักกันว่าโอสุมันคืออะไรใช่ปะ คือสมัยนั้นอะเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อบอส อ่า ไอคนนั้นอะพาผมเล่นเอาเอะ ชวนผมแบบหาเล่นโอสุอยู่ เพราะว่า มันเออเฮียอ๋อห้องนี้ใช้แอบมั้ง คือแบบไม่รู้จะเล่นอะไรกันดีก็เลยแบบอ่ะโอสุก็โอสุวะ ตอนนั้นก็เลยแบบเล่นโอสุกันในห้อง แล้วอย่างที่บอกไปโต๊ะผมนั่งอยู่ที่โต๊ะที่โปรเจคเตอร์ขึ้นจอใหญ่อยู่ ทุกคนก็เลยได้ดูผมเล่นโอสุ แล้วตอนนั้นเพลงที่เล่นก็คืออีวานสมะ โอ้โห เพราะตอนนั้นคือแบบ ทุกคนรู้จักพี่โตพี่หลาม พี่บิลลี่ พี่แวนกันจาก อ่า เมื่อประมาณปีสองปีก่อน แต่พวกผมรู้จักกันมานานตั้งแต่สมัยเรียนมปลายอะตั้งแต่มสี่อะ แม่ง อะอ่าแมว อ้อเฮีย มึงใครเนี่ย The Fat The Fat มัน The Fat ไซมัน The Fat ไซมันพุ่ง โอเค มันพุ่ง มันพุ่ง โอเค มันพุ่ง ตรงนี้หลบได้ โอเค หลบ หลบ อ๋อเฮียลืม <laughs> กูไม่น่าเลย กูไม่น่าเพลินเลย เย้ย นี่ขนาดบอกว่าช่ำชองแล้วก็เรียนมามาจาก <laughs> ดบดนแล้วนะ โอ้ยเริ่มเจ็บลิ้นเริ่มเจ็บปาก อ๋อเฮีย บล็อกแมนบล็อกแมน อีบล็อกแมน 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 กูโดด กูโดด อยากพุ่งก็พุ่ง เออ อยากพุ่งก็พุ่งดิ เออ พุ่งไป แล้วกูก็ไปนี่ต่อ พุ่ง โอเค กูลงมา แล้วกูก็เตรียมตัวเข้าห้อง มึงออกมา พุ่งไป แล้วกูก็เข้ามา เห็นปะหลบง่ายๆบล็อกแมนพุ่งก่อนเสมอตอนออกประตู เฮ้ยเหี้ยจะติดดิ โอเค คือมันเป็นตัวที่ต้องหลบนานที่สุดแล้วอะ โอ้โห โอเค ไม่อย่างนั้นกูตัวแตกแน่ไอสัตว์ <laughs> เอาดิ เมื่อไรดบดนมันจะเอา อาร์ โอ นี้เข้ามาวะ โอเคไม่อยู่ละ โอเค อ่ะ คือผมเล่น อาร์ โอ นี้กับในห้องเรียนโดยที่ทุกคนแบบนั่งดูผมเล่น อาร์ โอ นี้กันอะ <laughs> รู้สึกเป็นยูทูบเบอร์ตอนแรกก็คือตอนนั้นนั่นแหละ <laughs> ที่ทุกคนดูไม่เป็นเพื่อนในห้องผมอะ โอเค ขึ้นไปเอาของกัน ไม่น่าจะมีอะไรมาแล้วมั้ง มั้งนะ มั้ง โอเค สีส่วนสีน้ำเงิน โอเค แล้วก็ตรงนี้ คือตรงเนี้ยผมจำ password ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไป มันเล่นรอบที่แล้ว ทุกอย่างมันก็ยังจำได้อยู่ดี อ่า ตรงนี้เป็นสามศูนย์สี่ห้าอ่าสี่ห้า แล้วก็กุญแจห้องใต้ดิน ห้องใต้ดินเหรอ ก็น่าจะมีอยู่ห้องเดียวปะ อ่า เออ ใช่ มีเชือกด้วย อ่า แล้วก็ save ไปก่อน คืออย่างที่ คือตอนมปลายคือผมผมใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงมากอะ <laughs> สุดเหวี่ยงจนแบบเกรดแม่งแบบ what the fuck อะ โอเค ต่อเชือกลงไป อ่า แล้วก็ ไปเช็ค โอเค เปิดไขเทียนไขจุด เทียนคุณนึกว่าจะมีใครอยู่ โอเค หยิบไป อ้าว เสียงประตูล็อก ไม่เป็นไรเว้ย <laughs> กูมีบันได <laughs> คือผมนึกว่าผมจะต้อง คือผมเป็นคนที่ คือผมใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงอะเรียนศิลป์ภาษาญี่ปุ่นอะแต่ว่า เขาไอ้คำว่าสุดเหวี่ยงของผมคือแบบสุดเหวี่ยงจริงๆอะคือแบบไม่ได้สนใจเหี้ยอะไรเลยเว้ย คือแบบโอ้โหเล่นไปวันๆอะ ผลที่ได้คือเกรดมันเหี้ยมากอะแล้วผมแบบเป็นคนติดไอ้สัตว์ what the fuck แม่งเอ้ย เหี้ยมีทั้งเบี้ยวมีทั้งโอ้ยเหี้ยเสียงโอ้โหไมค์ก็จะหมดอีก แป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อโอเค แล้วกูต้องไปเจอกับไอ้ ไอ้ตัวที่ละเพิ่งไล่เราไปด้วยนะไอ้พี่เหลี่ยมเนี่ยเล็ดปลาหมึกนี่ ปลาหมึกเนี่ยโอ้อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวโอ้เชิดมึงมึงออกไปเดี๋ยวนี้มึงออกไปเดี๋ยวนี้มึงออกไปเดี๋ยวนี้ไอ้สัตว์ออกออก เฮ้ย ประตูมันเจียมเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย คือผมใช้ชีวิตสุดเหวี่ยงมากอะจนกระทั่งแบบเรียนจบอะยังรู้สึกเสียดายชีวิตอยู่เลยอะ คือผมตอนที่ผมอยู่ตอนมต้นมสามรุ่นพี่คนนึงต้องบอกว่าพี่ในเกมคนนึงแล้วกันตอนนั้นผมยังเล่นเกมแอมอยู่ อ่ะโอเคได้ชิ้นส่วนมา ชิ้นส่วนสิ ไอ ทาคุโร่ เธอไม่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 มาต้อง ทาคุโร่นายไม่เป็นไรแล้วใช่ไหม อืม ดูเหมือนว่าเราจะมาเจอกันอีกแล้วนะ อยู่คนเดียวมันอันตรายจะตายฉันว่าฉันจะ นายไปกับฉันเถอะ ก็ดีนะไปกันเถอะ กูว่ามึงแปลกๆนะ ทาคุโร่มึงแปลกๆนะไอสัตว์ มึงดูแปลกๆนะปกติมึงเรียกมึงเรียกกูว่าอะไรนะฮิโรชิไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมอยู่ดีมึงบอกนายกับฉันวะ กูว่ามึงแปลกๆแล้วนะมึงเกย์ปะเนี่ยเช็คก่อนดิโอเคบันทึกไว้ โอเคตรงนี้ มันต้องใช้ของนะ ไอสัตว์ทาคุโร่ มึง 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 มึงหลอกกู ทาคุโร่มึงหลอกกู โอ้โหยี่ยังตามอีกเหรอ ไม่ตามมาละโอเคดีดีดี ตอนตลอดเกมเดินไล่ถามว่าทำไมผมถึงกด Z มากกว่ากด A กด C คืออย่าบอกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เล่นเกมสิบแปดบวกเยอะ คือ ผมคือมันมีคนชวนผมเข้าวงการ ไอออยเพื่อนผม อ่าไม่ใช่ แอล บี เค นะบอกไว้ก่อน คือตอนนั้นผมโหลดเกมสิบแปดบวกมาเกมหนึ่งแล้วผมเล่นไม่ได้ เพื่อนก็เลยบอกว่าไปเปลี่ยนเป็น Windows ญี่ปุ่นดู ก็เลยแบบอ่ะ ก็เลยตอนนั้นแต่ผมไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนยังไงวะคือมึงมึงเลือกเอาว่ามึงจะไปใช้ Windows ญี่ปุ่นหรือว่ามึงจะแอป local แต่ถ้ามึงใช้ Windows ญี่ปุ่นทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น ตอนนั้นผมก็เลยเล่น Windows ญี่ปุ่นแทน แล้วด้วยความที่ว่ามันง่ายขึ้นเยอะผมก็เลยติดเกมสิบแปดบวกมาตั้งแต่ตอนนั้น จนอยู่ดีๆเพื่อนในกลุ่มบางคนก็เรียกว่าผมว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญไปแล้วผมก็รู้สึกตื้นตันใจ อ้าวเฮียโอ้โหผม ผมมึงยาวสลวยมากเลยเพื่อน โอ้โหกูไปละวิ่งเลียน เลียนด่วน โอ้โห คือแบบ นะ การทำอะไรสักอย่างมันต้องมีผู้ผู้นำสักคนนั่นแหละ แม้แต่การมาสำรวจไอ้บ้านเฮียนี่ แต่พูดถึงผู้นำมันจะตายก็ ฉันวิ่งวิ่งจนกระทั่งถึงตัวเมือง แน่นอนเจ้าอสุรกายนั่นตามฉันมาไม่ได้อีก โอ้ยเฮียเจ็บลิ้น โอ้โหบ้าน <laughs> บ้านนี้ยังอยู่อีก แม่ง อะไรคือเจ้าอสุรกายตัวสีน้ำเงินนั่นกูว่ามันม่วงนะ มันไม่น้ำเงินนะเพื่อน ฉันเองก็ไม่รู้ บัตทาคุโร่และคนอื่นๆก็หายตัวไปกันหมดจนกระทั่งวันนี้ เดี๋ยวทำไมอยู่ข้างในอ้าวเฮียลุง ลุง อ้าวลุงออกบ้านไม่ได้ เออ ลุง ลุง อ้าวจบแล้วลุง ลุงแม่งมาดูบ้านอ้าวลุง อ้าวเสียงมึงดูโหยหวนจังวะลุง มึงดูโหยหวนไปนะลุง โอเคเล่นจบแล้วก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย part นี้ก็พูดถึงเรื่องส่วนตัวเยอะเยอะดี ก็ตัดจบคลิปเลยแล้วกัน สนุกดีนะ อาร์ โอ นี้เนี่ย <laughs> แหมเป็นการเกมเก่าที่น่าคิดถึงเหลือเกิน